ผู้ที่จะได้เป็น hunter ก็คือ
เริ่มได้
อยากเป็น
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใครใคร
เฮียแบงค์แบงค์ได้
โอ้ยร้านแก๊สเฮเวน
อุ้ย
แบงค์มึงอยู่ไหนกูจะถวายชีวิตให้มึงละไม่เล่นละ
ทำไม เฮ้ย
ไอ้บอลหวัดดี
มาเปิดโล่งด้วย
มันเห็นเราอะ เห็นเราแล้วไอ้เหี้ยพูดเลย
เอ้าแบงค์มึงวิ่งหนีพวกกูเหรอ
ฮะ กู กูเดินหนีเหรอ ใช่ไงตรงนี้
อันแน่หลุด
มันเข้าบ้านเล็กไปละ
ตอกแตกตอกทำไมแต่คน
ดูไว้นะครับไอ้นี่
แบงค์ เรื่องมามาหายหายดิ
ว่าว่าว่า ฮะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้กูเห็นละไอ้
มันต้องเป็นกูเหรอแบงค์
กูไอ้ดีรอเหี้ยอะไร
แบงค์ อย่าตีไม่ได้หมดจะร้อง
เดี๋ยวเราเบนหายไปไหน
ยังไม่อยากร้องดัง เอาไอ้เหี้ยเออดี
ไหนมึงบอกมึงไม่เอาทานา
ไหนหมูไม่เอาทานามาไง
เหลี่ยมเตะ
<laughs> ฝันแม่งทั้งเล่นเลย
ฆ่ากูมึงฆ่ากูเลยมึงเอาทานามาอย่างเงี้ยมึงฆ่ากูเลย
<laughs>
อยากเล่นแล้วไอ้เหี้ย
แล้วคือเบน ทำไมเบนหายไปไหนอะกูอยากรู้
แล้วเบนหลุดอ๋อพี่เบนหลุดอ๋อ
เออหลุดหลุดหลุด
อ่าไอ้ชักปลั๊กอีกรอยเหี้ยอะไรล่ะ
ยี่
เย่ปลาออก
เดี๋ยวนะกูอยากลองหมุนว่ะ
ออกไป
อ่ะซูมใหม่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 
โอเคกูเริ่มหมุนได้ละ
ไม่ต้องสุ่มใหม่ดิเฮ้ยไม่มีกฎนี้
ซูมใหม่ซูมใหม่
ไม่สุ่มบอล
ซูมใหม่ซูมใหม่
บอลกูลบชื่อ
ซูมซูม
ปันออกกูจ้างร้อยหนึ่ง
ไอ้สัส ซูมใหม่
แล้วทำไมกูต้องสุ่มใหม่
เฮ้ยเพื่อความเท่าเทียมดิเพื่อความเท่าเทียมดิ
เอ้า ไม่ ไม่
เท่าเทียมอยู่ที่ไหนวะ มึงมึงได้เล่นแล้วมึงก็มึงก็เรื่องของมึงแล้วนะ พี่เบนหลุดอันนี้พี่เบนหลุดก็
มึงเรียกกูได้ มึงเรียกกูกูได้เหรอมึงชักปลั๊กต่อหน้ากูเนี่ย
ไม่ถือว่ามึงเข้าเกมไปแล้วไงถือว่ามึงเข้าเกมไปแล้วไง
ไอ้เหี้ย นับเหรอบอล
กูไม่รู้
บอลมันนับเหรอ ไม่นับ
มันก็เหลือแค่กูกับพี่เบนไงเพราะงั้นก็เหลือแค่กูกับพี่เบนไว้มึงมึงสุ่มเลยมึงสุ่มเลย
เฮ้ยไม่เอาดิ
โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยเหี้ยเลย
แล้ว โอ บี เอส กูอยู่ไหน
คงไม่ดวงดีซ้ำสองครั้งหรอกแบงค์เชื่อกู
โอเคทุกคนดูนะ โอเคสามสองหนึ่งปัง โอเคแบงค์มึงหมดเหี้ยแล้วแบงค์
อะไร
ได้
ไอ้ปั่นได้
ตัดกู
เอามามามา
โคตรเหี้ยเลย
มามามา มาเป็นเซลล์มาเป็นเซลล์มาเป็นเซลล์
ไอ้เหี้ยกูจะบูลลี่มึง
เบนอย่าหลุดนะพี่ไม่งั้นมาได้โลมาอีกรอบ
เอ้า
<laughs>
เดี๋ยวกูหลุดเองก็ได้เออ
มันห้ามไม่ได้
หลุดเองละกัน
เฮ้ยแบงค์แบงค์อันนั้นพี่พี่เบนมันออกแบบเหตุสุดวิสัยแต่มึงตั้งใจออกอันนี้กูอันนี้นะเว้ย
เมื่อกี้นี่มึงก็ตั้งใจออกเหมือนกันนะ
เอ้ย เออ
ก็เห็นพี่เบนหลุดไงก็อยากให้พี่เบนได้เล่นไง
<laughs>
Two thousand years later.
โอ้ด่านชี่นี่ขาวโพลน
กูอยากจะบอกเพื่อนว่ากูอยู่ไหนแต่กูก็บอกไม่ได้
อันนี้อีกแล้ว เราอยู่บนพื้นอะใครได้หาเรา เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นใครเลย
แม่เดโมกอร์กอนเลยนะไอ้แล้วสีเดียวกับแมปด้วย
Hello.
เฮ้ยร้องทำไม
ไม่ร้องดิหกปีบอะ ปันกูวิ่งแล้วนะกูไม่อยู่กับมึงแล้วนะ
ตัวอะไรวะ
ปังแต้มมาเพื่อนเดี๋ยวกูวางประตูมิติให้
เมื่อกี้นี่มึงแปะพื้นทำอะไรวะ
ประตูมิติให้พวกมึงแทะเล่นกันไง
วางยันเหรอ
A few moments later.
ใช่บอล กูก็เช่นกัน
แต่เครื่องแตก
บอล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  โอ้โหดอกไม้มาแต่ไกลเว้ย
โอ้โหดอกไม้แยกล่าง
ดิ อืม
ไม่ใกล้เลย
หวง รู้
Two thousand years later.
จะเล่นกันแต่ตรงบ้านเล็กจริงๆเหรอ
กูเล่นได้กูเล่นดิ
กลัวดิ
ใครร้องวะ
กูนี่แหละ
ไม่มึงตะกุกใคร
อ๋อ นี่แค่อย่างนี้นี่เอง
ตามไม่เรื่อยเอาดิ
Later.
ตัวใหญ่มาเชียว
ลืมวิธีมุดหลุมมาทุกคน
Hello.
ฮะ เฮ้ย
ห้าอย่างนี้กูว่ากูเดินผ่านมาแน่
มึงไม่เห็นกูจริงๆเหรอ
แต่กูกูตาผ้ามากเลยกูง่วงง่วง
แบงค์ มันไม่เห็นกูจริงๆเหรอ
ป้าไหน
เชี่ย
บอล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 มานี่มานี่มาดูนี่
ขอโทษ
กูสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยแหละ
นั่นแหละสิ่งที่กูทำได้
เนี่ยตัวนี้ไปคือ
บอลแล้วกูก็ทำแบบนี้ได้ด้วยแหละบอล
สวย
นี่แหละ สิ่งที่กูเอามา
นี่มีคนปั่นต่อเลยเหรอคือ มึงปาหินอยู่นั่นแหละไอเวน
มึงแน่ใจแล้วว่า
ไม่เห็นกู
ใคร ใครมันจะปาขึ้นหลังคาเอ้ยใครมันจะไปกระโดดตรงหลังคากูอยากรู้
บอลแล้วกูทำแบบนี้ได้ด้วยนะกูมีสิ่งที่ รู้ใช่ไหม
กูไม่รู้
รู้ใช่ไหมบอลว่าการที่กูอยู่ในเนี้ยเกิดอะไรขึ้น
กูไม่รู้ เอ้ยแต่เป็นเงียบจริงนะเป็นเป็นหายไปเลยอ่ะ
นี่เมื่อกี้เหมือนจะ นี่นี่หว่า ทำลายไม้ให้หมดแล้วนะเพื่อน ต้องงงแล้วตอนเนี้ยระเบิดอะไรไประเบิดอะไรวะ
อันไหนระเบิดจริงอันไหนระเบิดปลอม
ไม่รู้ที่เล่นเดโมโกก้อนหมดแล้ว มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม กูจะลงหลุมยังเอ๊ะเหมือนกูเห็นรอยเท้าไอ้สัตว์
<laughs>
เอ๊ะเสียงอะไรนักหนาวะ
<laughs> โคตรเหี้ยเลย หลบตู้เบนปั่นไฟอยู่หรือเปล่าเนี่ยเบนยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่อยู่อยู่
บอลหน้าที่เราก็ชัดเจนดี
เราโคตรโคตรปั่นเลย
นี่มันปลาจังเป็นโรคอะไรปลากันจังเลยฮะ แต่กูเริ่มรำคาญแล้วเพื่อน เหมือนมึงไม่เคยปากันไอเวท
อีกสักหน่อยหินเข้าหัวนี่คือเหี้ยอะไรนะ
มึงจะจะไปจับอุ้ย
เข้าใจ กูว่ากูจะซื้อตัวนี้แหละ กูรู้แล้วกูจะซื้อตัวอะไร มันไป
เฮียเนี่ยปลากันจัง ไหนกันวะ
มึงอยู่ไหนวะปัน โคตรเหี้ย
ปันกูอยู่ใกล้มึงตลอดเวลาปัน
เริ่มปาหินใส่ทีดิ แค่นี้มึงก็อยู่แถวๆนี้แหละปาหินได้เฮ้ย ไหนวะ
กูก็อยู่ใกล้มึงตลอดเวลา
อ้าว
อยู่ไหนวะอ๋อลงมา บอล
อะไร
มึงก็รู้ว่ากูหลุดง่ายมึงก็ยังการนี้กูเนาะแกงกูเนาะ
กูบอกแล้วกูอยู่ใกล้ตลอดเวลาปัน
เป็น ไม่งั้นมันปาหินไม่ทีขนาดนี้หรอก มึงมาอีกแล้วเหรอ
กูอยู่ใกล้มึงตลอดเวลาปัน
โอ้โหวิ่งมาหามัน
อะไรวะ มึงเลิกป่าสักทีดิ
กูอยู่ใกล้มึงตลอดเวลาปัน ปันกูอยู่ใกล้มึงตลอดเวลา
เป็นเหี้ยอะไรปลาจังเลย ปลาใส่หลุมกูด้วยนะ ปลาใส่หลุมกูด้วยนะรู้ป่ะเนี่ย
อย่าปันมึงไม่เห็นกูหรือมึงไม่ไล่
กูอยู่ใกล้มึงตลอดเวลาปัน
โดดลงไปละ
เฮ้ยใครวะนะคุณคุณ
เอ้ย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 เจอตัวการว่ะมันเจอตัวการ
เกิดเถอะ
อ๋อไอ้เหี้ยเดินติดเดินติด
เบนเบนออกมาปั่นเบนออกมาปั่น
แข็งอย่ารังแกกูเลยกูบอกแล้วกูเล่นเซอร์ไม่ค่อยเล่นฮันไม่ค่อยเก่ง
สักตู้แล้ววะ
ไอ้สัส ไม่โดนจริงเหรอ
วรี วรี
เหี้ยดู
ขนาดโดนตีเจ็บกูยังคิดที่จะพายใส่หน้ามัน วรี
เป็นพับไม้ดิ
กูไม่พาอ่ะมีปัญหาไหมล่ะ กูปาหินได้เรื่อยๆอ่ะเอาดิ
ปลาใส่กูแล้วกูเจ็บเหรอ
เบนปั่น เบนปั่นเครื่องต่อไปอยู่เหรอ กูว่ามึงโดนเฝ้าแน่แบงค์มึงโดนเฝ้าแน่
กูอยากฆ่าเลย
กูเล่นแคมป์
อีเบน
เฮ้ยห้องวีตรงนี้เหรอเออเชี่ยลุงยอลงห้องวีดีกว่า
ให้จุดตอนไหนบอก
ใช่ไหม ไอ้เหี้ยวิ่งเข้าใส่เลยแบงค์เอ้ย
วรี
จุดเลยไหม
วรี
จุดเลยไหม
สไลด์กลับมาทำไม
ไม่มีใครสไลด์ปัน
เนี่ยเอาไปไหนวะ ไอ้กูได้ยินเสียงสไลด์เอาหายไปไหนแล้ววะ ไอ้ค้างค้างแล้วมึงกูกู
ฮัลโหล
ตบตู้
แหลกกูแหลก
ตบตู้
ฮัลโหลเฮ้ยจุดเลยไหมฮัลโหล
ใช่เสียงเสียงโน้ตบุ๊ก แต่กูจะซ้ำพี่เบน
ความหมายแน่ๆดีนี่แล้วนะ
วี
ไม่ได้มีนะ
เอามึงไปไหนวะ
ไหนวะ วะ
แต่พอจุดไฟแล้วไม่สว่างจริงนะเว้ยปันกูมองไม่เห็นเลย
กูอยู่ใกล้มึงเสมอมาปัน
แบงค์แบงค์มา
กูอยู่ใกล้มึงเสมอมา
ไอ้เหี้ย กูนึกว่าลูกเป็ดกูนึกรู้ว่าลูกเป็ดวิ่งตาม
รู้ใช่ไหม อ้าวเหี้ย ไปทางนั้นอย่ามาทางนี้
ไปมาเฉย
<laughs>
นั่นไงกูว่าละไอ้เหี้ยโนวัน
แต่บอกว่ามีโนวันไอเวน
กูบอกแล้ว แบงค์ รีบออกประตูเร็วจังวะ
มึงอยู่ไหน ศพมึงอยู่ไหนอ๋อ
<laughs> กูคลานออกแล้วเพื่อน
กูหาศพมึงไม่เจอ
ประตูอยู่นู่นกูออกแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวบอลล้มเหรอเอาคิดว่าแบงค์ล้ม
ล้มดีโนวันน่ะ โดนโนวันแล้วไม่ล้มมันก็จะยอดมนุษย์เกินไป
วารุธามไง
ล้มเหมือนเดิม เอ้ยล้มอยู่เอ้ยไม่ล้มนี่หว่า
เอ้า
มันขนาดกับป้าหินแค่วะ
<laughs> แล้วใครเปิดประตูวะ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ มาเลยมาเลยขอโทษขอโทษขอโทษ
ถ้าจะติดติดโอ้ยอีก อืมตัดแต้มกันไป
แม็กจัดการได้ไหม
กูอยาก กูอยากสร้างคอนเทนต์ต่อ แต่เพื่อนกูก็ต้องการไปแล้ว นั่นน่ะสิ แค่นี้แหละ สร้างคอนเทนต์ กูว่าเราตาย Entity แน่
ใช่
มึงเลิกปาหินกันสิ อ่าอ่าอ่า แอบมามึงก็แค่นั้นแหละจบ ประตูนั้นกัน นี่ใครนี่
ว้า
จะไม่ให้ประวัติซ้ำรอย
ซ้ำคนที่อ่อนแอวะ
รู้ว่าเจอพอดี เข้ามา เข้ามา เก่าเกมจริงมึงเข้ามา
<laughs> น่าเกลียด
น่าเกลียด
ไปทางนู้น บอลไป
ชิบหายแล้วเพื่อน
วีทุกคน
แบงค์มึงทันเหรอ
ฮ่า
เหี้ยไม่ถึง
เป็นพร้อมออก
ขอร้องแม่งแงมก่อนไอ้แม่งใหญ่
ไอสัตว์นี่แหละกูพอใจแล้วกูไม่ได้เล่น killer ไม่เป็นไรอย่างน้อยกูได้กวนตีนเพื่อนกูเหรอวะ